สบายดีพี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน โอ้ เอา กด สบายดี ก่อน สบายดีป้าลุง ก่อน เอาแล้ว ไปเรื่อยๆ แล้วหมอนี่ ไปส่องเบิ่งน้องดูหน่อย
น้อย มาพี้น้อย พากันมาทางนี้ลูก
มื้อนี้ก็มาเล่นบ้านพี่น้องเอ้ย มาหาปู่หาย่า แต่ย่ามายังนอนอยู่ ไปเบิ่งหมอลำเรื่องมาว่าซั่น ตอนนี้อุณหภูมิอยู่บ้านเฮา 18 องศา โดย <laughs> เจ้าหนาวหรือฮ้อนจ้ะ แน่ หนาวบ่ อีหยังลูก โอ้ ผู้ป้าไปกินข้าวป้า ไปหากินข้าวป้า ไปกินข้าวป้าลูกป้า ลง ลง อีกบืนนั่งนำอีก ผู้ป้าไปหากินข้าวป้า ไปกินข้าวนำแพงป้า ไปกินข้าวนำไอ้ต้นป้า เร็ว อีหยังลูก อีหยัง วันที่เท่าใดเฮ้ยมื้อนี้ สบายดีป้าลุง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีป้าลุง เพิ่งเช้าแล้ว นกแก้ว มาบ้านพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มาเล่น บ่ได้มาเหิงเลยเนาะ กินโลด กินโลด กินหั่นแหละ เขาเรียกว่ากินหั่นนะ
โอ้ย มาบ่ได้บักพร้าวย่าง
<laughs> บ่ได้กินแล้วแหละ ปีนี้ยังบ่ได้กินจักหมาก
2-3 ปี
แต่เก่าได้กินเนาะ ตั้งแต่บักหำเกิดพุ้นแหละ ล่าสุดนะ ตั้งแต่บักหำเกิด
กินแต่ปีบักหำ
2 ปีแล้ว
มันหลอดมันแหละ
งัวทองสนเขาว่าเนาะ เออ งัวทองกินใบกินเปิ้มัน อ๋อ แล้วเห็นตาย
เขาเล่นงัวทองเนี่ยเขาเป็นพี่ปอบ
<laughs> อย่าเว้าเรื่องก็ได้ มันได้อยู่คู่บ้านนั่นแหละนั่นน่ะ ไปส่องดูเขาอ้าย เขาอ้ายเฮ็ดหยังนะ นำ อยากนำ ไปส่องเบิ่ง ไปส่องเบิ่ง ไปเอาเลย
ปั่นน้องเลยลูก
ไปเอานำไอ้ต้นนะเร็วๆ
โอ้ย ไปใส่เติ้นเอาของกินออกมานี่คือเติ้นเลย
โอกาเข้าไป
อย่าหมุนเด้อ เพิ่นล้มเด้อค่ะ
อย่าเฮ็ดเถอะเด้
อย่าลูก อย่านอน อย่า
มัก
มาอย่าแป๊ะ
บ่มีดอกอยู่หมู่บ้าน มันคืออยู่ดงมา โอ้โห
อยู่นำสาวเนาะ บ่เมือเนาะ เติ้น
อยู่มันอยู่กับนาง
ชื่อเติ้นหวา เออ ก่อนบ่ เอาห้องก่อนบ่
ห้องรถ ห้องรถในๆ ก็ได้เนาะ เติบเลย
สิหยอดตาบ่ สิหยอดให้มา
อีหยังลูก อย่าแอบติ อาย อายเอื้อยนะ ผู้นี้อายเอื้อยนะ โอ้โห เนาะ
เอื้อยบ่เห็นดื้อ เพิ่นเลย
เออ เอื้อยบ่เห็นดื้อ เพิ่นเลยดื้อ เอื้อยมินว่ะ เอื้อยเลยบ่ได้ดื้อ
หยอดตาบ่ มาสิหยอดให้
เอาให้น้อง บ่
น้องสิเฮ็ด ไปซื้อของใหม่ละ
เจ้าเองนี่
บ่ เท่าไม่ใช่เด้ มาไหว นั่ง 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 นั่ง
อีหยังลูก นั่งนำกัน นั่งนำกัน นั่งคนละโซน นั่งคนละโซน เออ นั่งนำกัน เออ โอ้ยเนาะ
นั่งพิงแดดก็หมด
มันมีแต่เมฆ เออ ยามหนาวมันก็มีแต่เมฆนะ
เฮ็ดเอื้อย
หมวกปะบ่ลงมาให้
โอ้ย
นั่งคนละครึ่ง
ไม่ ในนั่งเลยเดียว
อีหยังลูก เออ ไปนั่งกับแม่ นั่งกับแม่ นั่งกับแม่
มือเย็นเย็น
นี่แดดออกมาเลยลูก
ไปเลยลูก พิงนะ
พิงแดด พิง
นั่งไว้
สิเอาไปใส่มันนี่ อยากเอาปบเอื้อยเลย นะ หลาย
มาจะถาม
มาเลยนั่งเลยสินั่งนี่แหละ
กินข้าวกับเปย หมูยอ ปิ้งหมูยอ กับลูกชิ้น
กินอ่ะบ่ เบ่งเอาเอง เบ่งเอาเอง
เปิดไป
บีบเอา อย่าเอาหลาย
โอ้ย
อันนี้ญี่ปุ่นบ่ลูก ทอดทิพย์ ปุ่นกับทอดทิพย์ นี่มันคือกิน อย่าเอาหลายเด้อ อันนั้นพ่อ
มีทั้งโรงเรียนบ่กะแพง หวานเพิ่มมื้อนี้ลูก หนาว นักเรียนก็มีฮู้มื้อฮู้วัน วันเสาร์แล้วจังมีแต่เฮาโรงเรียน แซ่บบ่ต้นกล้า หือ กินหลายๆ จึงเติบไวๆ
กินต้น บ่ได้แข็งเด้อ กิน
หยังลูก กินบ่ กินบ่ กินได้ไหม ใส่เบิ่ง เอาเบิ่ง สิกินอยู่ กินได้ไหม เออ ไปแล้ว ได้แล้ว ไปแล้ว ให้มินกินนำแน่
โอ้ย กินเลยได้ ขอบ่ได้อยาก โอ้ย เจ้าแซ่บ ไปเอาของอ้ายมาเลยกิน โอ้ย ดูเนาะ มันก็โซ่พุง
โซ่หลัง ยังอีกจักเดือนเฮ้ย
จ้า ยังเดือนหน้าเลย
เจ็บอยู่ซะเดี๋ยวนี้ เออ เดือนหน้า เดือนหน้า เดือนหน้าบ่ เดือนหน้า ประมาณเดือนหน้าพี่น้องเนาะ เอื้อยเพิ่น เพิ่นว่า เว้าแล้วก็เดือน 2 เนาะ ในไทย เดือนกุมภา ประมาณเดือนกุมภา บ่ เดือนไทย เดือนนั้นในปฏิทินนะ ประมาณเดือนกุมภา เดือนหน้าเฮ้ย เดือน 2
เดือนนี้มันไว
หยัง
ที่บ่คำนะ เดือนมกรา เดือน 3
โดย
วันนี้ฉันหนาวจังเลย เดี๋ยวก็มึงมาแล้ว
มานี่ก็เต้นคึมเฮาคึมเฮา โอ้ย มือหมอนี่คือเย็นพิลึกอีหลี เท่าก่อนนี่ มือเย็นนะเรียบร้อย โดย ตาลุ้นพี่น้องว่าสิเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนาะ ยังอีกเดือนหนึ่งก็สิเห็นหน้าหลานน้อย จักสิเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ผู้ใดก็ได้หมด เออ มื้อนี้คึกขนาดเลย
โอ้โห
คึกขนาดเนาะ ปู่ก็ไปอัน เว้าฮีตเว้าคอง งาน เขาเจ้าเอาผัวเอาเมียเนาะ ย่าก็นอน หมอเพราะว่าคึกขนาดเลย ป้าก็บ่อยู่ผู้หนึ่งออกไปหดสวน โอ้ เก็บไว้จอกนะป้าสิฮ้ายเนี่ย อย่าไปเล่นน้ำลูก เก็บไว้ เก็บไว้ ตำนั่นนี่แฮงกะมัก อยากไปหาอ้าย มันมีกินนะ อย่าอมป้านะลูก โอ้ โห เปหมดแล้วแฮนเชอร์นี่ โอ้ย หนาวก็หนาว เชอร์ก็เปแล้ว เสื้อเปียกแล้วเฒ่าอันนี้ อิหยังลูก อิหยัง อย่าดื้อเลยติเฮ้ย เฮ็ดแนวใดลูก เอาหยัง เอาหยัง โอ้โห ลม ไปไสลูกอะนะ ไปไส ห้อย ห้อย จนตำ สิขึ้นบ่ ขึ้นได้ไหม
ไปไว้อยู่พุ้น
ยังมีอิ่ม ยังมีอิ่ม
หน้ามันพากันแก้เพื่อนๆ ไปนุ่งเสื้อข้างในไป ไปนุ่งเสื้อแขนยาว
ผู้
จกเอา จกเอา จกคิดว่าจะได้
ปีนขึ้นเองมึงเด้
ไปไว้ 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 กระเด้ง แม่ไปหาผักมาแกงเขียดไว้ให้ไหน เอาเผ็ด
คือว่ามามื้อเดียวก็ถือแต่เพนเนาะ
เช้า
มื้อละ เออ บ้านอันเฮานะ วันเสาร์อย่างเดียวบ่
เขาแม่นนะคือวันเสาร์
คันแม่นวันเสาร์แล้วแม่นแล้วเนาะ
ก็วิทย์ ก็คือวิทย์
เพราะว่าอัน มื้อละคน มื้อละจุเนาะ
มื้อละจุ
มื้อละจุ เออ อันนี้ถือวันเสาร์ ขายอยู่ซะ คันอยู่บ้านบัดห้ามื้อพุ้นแหล้วจังวิด
ว้า
เขาเจ้า
ห้ามื้อพุ้น
เออ เขาเจ้าเฮ็ดเป็นแนวนั้น
กะ <laughs> หยัง
เฮิงโพดเถาะวะเนาะ อันนี้ไปเฮ็ดเป็นมื้อ
ทางบ้านเอ้ย เอ้ย ไปขอ นี่ก็มือเดียวนะ สามคนสามคนหนึ่ง
จุหนึ่งนะบ่ เฮาเว้าง่ายๆซะเนาะเฮามันเจ็ดจุแล้วเนาะ 7มื้อก็เจ็ดจุ ไม่สามคนมันก็คันนั้นนะ3 7 21 21ครอบครัวบ่ เออ คันว่าเนี่ยนั่นก็ 21 ครอบครัว
แม่ไล่แล้วก็แม่นะมือเดียวก็10กว่าพุ่น
เออบ้านเฮามันปัจจุมันบ้านโล่งเลย
เนี่ยดื้อ
คันมัน10สมมุติว่า10กว่าเนาะประมาณ100หลังคาเหินพู้นแหละ
เขาก็เอาตามเรา
เอาตามครอบครัวเฮ้ย
เราเข้า
เอาตามเล่าเข้าบ่ คันเอาตามครอบครัวนี่เฮานี่ช่องพู้นแหล้วเนาะ
เอาตามครอบครัวก็ช่อง
<laughs> เพราะว่าเขาติ๊กแค่นะ เอาตามเล่าเข้า ติงแหงอยู่ คนน้อย
นี่บ้านแหงบ้านเห็น
เอามาคำกับประมาณ 8-9 เดือนนี่เนาะติงนะเนาะ 7บ่
ก็ เงินเพื่อนวัน
อย่าเอ็ดโอ้ย แต่ว่าถ้าเนาะมันเคยอยู่ขอพุ่นแล้วมันจะตีแหงเนาะ ตีจนตกใจพุ่นเลย ยังก็หนาวลดลงอีก
ก็นะพอวันที่ 15
เออพอวันที่ 15มื้อนี้วันที่ 11บ่
ไปนู่นใช่ไหม
เฮ็ดหยังลูก
ผักตีนเด้อ
ถามป้าดูเอื้อยหรืออ้ายอยู่ท้องนะ
ยังบ่ฮู้รุ่นเอาละ
รุ่นเอาแล้วเนาะมื้อเกิดโลด อีกเห็นหยังดิ เปลืองเงินเปลืองคำนั่นได้ก็ฮู้อยู่ดอก
ไป
ต้องเอก ผ้าก็คือเก่าแล้วเสื้อแขนยาวก็บ่ใส่เว้ย
แต่เช่นเนี่ยมันลงแล้วมันสอนมาไปเจ้ ไปปลุกหญ้าอีกไป เนี่ย
เปิดเข้าไปพัด
ไปว่า
กูจู
อยู่ไหนวะ ไปห้องยาไป ไปว่าจะไปเมื่อได้นี่
หนาวแนวนี้หนาวแนวนี้ก็เตียงนอนแล้วบ่
เปิดแล้วอย่าไปห้ามรถนะ
ไปเว้าเฮ้ย กะว่าสิไปได้อยู่ไสเฮ้ย
ฮะ
สิไปได้อยู่ไส
อ๋อ ได้สิก็ได้นะ
ปลาช่องบ่รู้ได้ให้เหินนี้
อ๋อสิก็อ๋อ
ถ้าเหินเฮามันก็ได้หมอตำแหย่ตำเหยอบ่จ้ะ คือมื้อนี้มันได้อยู่
หมอปะ
เพิ่นเลยยังทำคอเด้ออยู่เหิน
ลูก นั่นแหละ ก็มีเขย
นั่นแหละ เขาต้องลงหมอพุ้นแหละเนาะ หมอต้นกล้านี่หมอ
อยู่แถวบ้านดงก็ได้
บ้านดงนี่อันมันได้อันนั้นเนาะ มันได้สุขศาลาเนาะ
ได้
เออ
แล้วก็ตอนนี้ก็ไปผ่าอยู่บ้านติ้วแล้ว
เดี๋ยวนี้เปลี่ยนหม่องแล้ว ไปผ่าอยู่เมืองเขา
อำเภอเด้
รัฐนี่บ่
รัฐไปทาง
เขาเฮ็ดทางเมือเลยเนาะ
ไปปลุกนายแล้วจะพาเมือได้นี่
เฮ็ดหยัง
ไปแล้วแม่ไปปลุกย่านะ
ไปย่าอยู่ไสลูก
ย่าอยู่ไสลูก น้านอนอยู่ไส ไปเข้าไปหาย่าไป
อยากเมือเด้ทางนี้
มันหนาวเนาะ มันตก แต่ว่า
เมือแล้วบาด
เพื่อนใครสิอยากอยู่
สิเมือแล้วช่องไอ้น้อง ขอบายบาย คลิปนี้ก็ขอลาก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้า
ลูกถ่ายรถ
กับเขยหล่า สบายดี